HMS Dreadnought คือเรือรบที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์การรบทางทะเลอย่างสิ้นเชิง เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในสงครามเรือรบ และได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับกองทัพเรือทั่วโลก ด้วยการเปิดตัวในปีค.ศ. 1906 มันไม่ใช่แค่เรือรบลำหนึ่งแต่คือการปฏิวัติเทคโนโลยีเรือรบทุกลำก่อนหน้านี้กลายเป็นล้าสมัย ทันทีหลังจาก HMS Dreadnought ลงน้ำ Dreadnought สร้างด้วยอู่ต่อเรือ Portsmouth Dockyard ในอังกฤษภายในระยะเวลาเพียง 14 เดือน ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเรือรบระดับนี้ในยุคนั้น ตัวเรือถูกออกแบบให้มีความยาวกว่า 160 เมตร และมีระวางขับน้ำถึงกว่า 18,000 ตันด้วยความเร็วสูงสุดถึง 21 นอต หรือประมาณ 39 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับเรือประจัญบานรุ่นก่อนๆ สิ่งที่ทำให้ HMS Dreadnought โดดเด่นที่สุดคือการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 12 นิ้วจำนวน 10 กระบอกทั้งหมดเป็นปืนหลักที่สามารถยิงไปในระยะไกลได้พร้อมกัน ซึ่งแตกต่างจากเรือรบรุ่นก่อนที่มักจะมีปืนหลายขนาดผสมกัน การมีปืนหลักขนาดเดียวทั้งหมดทำให้การเล็งและการยิงแม่นยำยิ่งขึ้น นี่คือแนวคิดที่เรียกว่า All Big Gun Battleship ซึ่งต่อมาทุกประเทศต้องหันมาใช้แนวคิดนี้ตาม ไม่เพียงแต่ด้านอาวุธที่น่าทึ่ง ระบบขับเคลื่อนของ Dreadnought ก็เป็นอีกจุดเด่นสำคัญเรือรบลำนี้เป็นเรือรบลำแรกของโลกที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ไอน้ำแทนเครื่องจักรแบบลูกสูบ ซึ่งให้กำลังขับเคลื่อนที่มากกว่า เสถียรกว่าและเสียงเงียบกว่าในระยะไกลทำให้สามารถเข้าตีหรือหลบหนีได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แม้จะเข้าประจำการในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่ Dreadnought กลับไม่มีบทบาทในการรบครั้งใหญ่เท่าใดนัก อย่างไรก็ตามชื่อเสียงของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ประเทศมหาอำนาจอื่นๆ ต้องเริ่มโครงการสร้างเรือรบแบบเดียวกันทันที ส่งผลให้เกิดการแข่งขันทางอาวุธครั้งใหญ่ระหว่างอังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่น ซึ่งเรือที่สร้างตามแบบของ Dreadnought จะถูกเรียกรวมว่า Dreadnought Class Battleship ส่วนเรือรบเก่าที่มีปืนขนาดเล็กกว่าถูกเรียกว่า Pre-Dreadnought ซึ่งสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าเรือลำนี้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จริงๆ ในด้านเกราะป้องกันตัวเรือของ Dreadnought ติดตั้งเกราะเหล็กหนากว่า 280 มิลลิเมตรบริเวณกลางลำเรือป้องกันห้องเครื่องและห้องบังคับบัญชา อีกทั้งยังมีเกราะเสริมตามแนวยาวเพื่อป้องกันการโจมตีจากระเบิดใต้น้ำ แม้เทคโนโลยีในยุคนั้นยังไม่มีตอร์ปิโดที่แม่นยำสูง แต่กองทัพเรืออังกฤษก็ได้วางแผนล่วงหน้าสำหรับการโจมตีในรูปแบบต่างๆแล้ว ภายในเรือ Dreadnought ประกอบด้วยลูกเรือกว่า 800 นายมีห้องเก็บกระสุนห้องบังคับการและโรงครัวที่ทันสมัยสำหรับยุคนั้น แม้จะดูเหมือนเป็นเพียงเรือรบแต่จริงๆ แล้ว คือเมืองลอยน้ำขนาดย่อมที่สามารถดำรงชีพได้หลายสัปดาห์ในทะเลโดยไม่ต้องกลับเข้าฝั่ง มีระบบน้ำจืดในตัวและระบบส่งข้อความแบบไร้สายซึ่งถือว่าล้ำหน้าในยุคนั้น ในด้านยุทธศาสตร์ Dreadnought เป็นตัวแทนของแนวคิด การข่มขวัญ หรือ Deterrent กล่าวคือแค่การมีอยู่ของเรือรบระดับนี้ก็สามารถข่มศัตรูไม่ให้กล้าเปิดศึกก่อน ประเทศที่ไม่มีเรือแบบ Dreadnought ก็จะเสียเปรียบทั้งทางยุทธศาสตร์และทางการเมืองทันที แม้จะไม่ได้เข้าร่วมในยุทธนาวีจัตแลนด์ซึ่งเป็นการรบทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่ Dreadnought ก็ยังมีผลงานโดดเด่นอย่างหนึ่งที่ไม่มีเรือประจัญบานลำใดเทียบได้ นั่นคือการชนเรือดำน้ำเยอรมัน U-29 จมลงในปี 1915 ถือเป็นเรือประจัญบานลำแรกและลำเดียวที่เคยใช้การชนเรือดำน้ำให้จมได้สำเร็จ เป็นเหตุการณ์ที่กลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์กองทัพเรืออังกฤษ หลังสงคราม HMS Dreadnought เริ่มตกยุคอย่างรวดเร็วจากการมาถึงของเทคโนโลยีใหม่ โดยเฉพาะการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินที่สามารถโจมตีจากระยะไกลได้ ทำให้เรือประจัญบานขนาดใหญ่ถูกปลดบทบาทลง ในปี 1920 Dreadnought ถูกปลดประจำการ และในปี 1923 ก็ถูกขายไปเพื่อรื้อถอนแม้จะมีอายุใช้งานเพียง 17 ปีแต่ผลกระทบของมันกลับยิ่งใหญ่เกินกว่านั้นหลายเท่า สิ่งที่ HMS Dreadnought มอบให้กับโลกไม่ใช่แค่เรือรบลำหนึ่ง แต่คือจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุทธศาสตร์ทางทะเล มันสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก และยังถูกกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ในฐานะ เรือที่เปลี่ยนโลก ทั้งในด้านเทคโนโลยี การออกแบบและแนวคิดทางการทหาร ชื่อ Dreadnought ยังถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งในกองทัพเรืออังกฤษ เช่นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ HMS Dreadnought ที่เปิดตัวในปี 1960 ซึ่งถือเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของอังกฤษ และในอนาคตชื่อ HMS Dreadnought จะยังคงอยู่ในสายเลือดของเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่จะมาแทนที่เรือชั้นแวนการ์ดซึ่งบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์ ดังนั้น HMS Dreadnought ไม่ใช่แค่เพียงอดีตแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเทคโนโลยีเรือรบในปัจจุบันและอนาคต มันเป็นตัวแทนของความกล้าคิดกล้าทำและกล้าฉีกกรอบเดิมของโลกทหารความสำเร็จของมันได้พิสูจน์ว่า ในโลกของยุทธศาสตร์ใครที่กล้าคิดก่อนมักจะได้เปรียบเสมอ